ไปเรื่องเนื้อวะ
ขอถ่ายรูปด้วย
ขอถ่ายรูปด้วยคงเสียเวลาไม่ว่ากันหากให้ออกเทปคู่ขวัญกับน้องไอสิงห์มิวสิก
สวัสดีจ้าน้องไอสารคามจ้าเอ้าอียังไงเนี่ย
เดี๋ยว
โอ้ย กัดซ่อมมาพอดีนึง โอ้ย
กูซ้อมหามากเลยนะแต่กูเล่นบนเวทีกูลืมไปหมดเลย แต่งตัวไปงานวัยรุ่นพากันมารุมชีเรียกหนูว่าออนซีเอฟกระเป๋าดูสิอะไรจะปานนั้น ขอถ่ายรูปด้วยคงเสียเวลาไม่ว่ากันหากให้ออกเทปคู่ขวัญกับน้องไอสารคาม
สวัสดีจ้าน้องไอมาแล้วจ้า
นักหนา
เอา
กับถึงแล้วกับน้องไอ
เล่นผิดหรือเปล่าเนี่ย
สารคาม
สวัสดีจ้าน้องไอสารคามมาแล้วจ้า
อะไรนักหนาเริ่มมีปัญหาเพราะความรอผมจึงไปหาหมอขอรับคำปรึกษา หมอตรวจร่างกายไม่ทันเท่าไรก็ยิ้มสบตาแต่ทุกอย่างที่พูดมาเพราะผมกินยา ผิดซอง